จงหายปวดในนามพระเยซู หายไหม ว้าวตบมือพระเยซูตอนนี้ไม่ปวดแล้ว ขอบคุณพระเยซู ว้าวตบมือพระเยซูเลยค่ะ ตบมือพระเยซูนะคะ อาการปวดไม่ต้องกลับมาอีกแล้วหายแม่เช็ค รู้สึกไงบ้างว้าวตบมือพระเยซูเลยค่ะ ฮาเลลูยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นแล้วเนี่ยเต้นโชว์แล้วเนี่ยไปดูนะ หายไปไหนแล้วอะ เบาแล้วตบมือพระเจ้าเลยค่ะ เฮ้ย เห็นหน้าชัดแล้วนะ เฮ้ย